ครับกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีชี้แจงครับ
ขอบคุณครับ กราบเรียนท่านประธานสภาและ สมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ก็ผมก็นั่งฟังท่านสมาชิกนะครับก็ได้พูดจา ซึ่งในลักษณะที่มีการเสียดสีดูถูกสติปัญญา เหยียดหยามบ้างนิดหน่อยนะครับผมก็ไม่ไปโกรธและเคืองอะไรกับท่านนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าจะเอาเป็นตัวอย่างที่จะมาโมโหมาโกรธท่าน ในเรื่องการลงทุนคมนาคมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นแผนงานเป็นแนวคิด แต่การจะทำเนี่ยมันต้องไปศึกษารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นมันต้องมีการคิด มันอาจจะคิดถูกคิดผิดคิดไม่ดีแต่ท่านก็มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเราก็มีแนวคิดอย่างนี้ส่วนใดก็ตามที่เป็นส่วนเดิมชุมชนเมืองเดิมมันก็ต้องทำไปด้วย ไอ้เส้นใหม่มันต้องทำขึ้นมาบ้างมันไม่สามารถจะทำทีเดียวได้ทั้งหมดหรอกนะครับเพราะนั้นผมคงไม่ฉลาดน้อยขนาดนั้นหรอกนะเพราะนั้นก็อย่าดูถูกสติปัญญาผมมากนักก็แล้วกัน การลงทุนของภาครัฐเนี่ยเราก็เน้นว่าในเรื่องของการลงทุนส่วนใหญ่ก็ ถ้าเราลงทุนเองต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก นะครับเราก็มีการลงทุนแบบ PPP ก็คือร่วมรัฐรัฐร่วมเอกชนมีการประมูลมีการ เซ็นสัญญามีการต่างอย่างโปร่งใสตามกฎหมายนะครับว่าก็ลดการลงทุนของภาครัฐไปได้เราจะสร้างถนนโดยสร้างเองเอางบประมาณรัฐเมื่อไหร่มันจะเสร็จนะครับเมื่อไหร่มันจะได้วันนี้เราก็หลายโครงการก็ทำสำเร็จมาแล้วนะครับ ในเรื่องของ ในส่วนของในเรื่องของ การ ลดรายจ่ายหรือเพิ่มรายได้เรื่องต่างเหล่านี้เรายังคงต้องดูแลประชาชนอยู่นั้นเมื่อ ผมก็ฟังมาท่านก็พูดแต่เรื่องตรงนี้เรื่องความก้าวหน้าเรื่องอนาคตเรื่องลงทุนเรื่องต่างๆของท่าน แต่เดี๋ยวก็ย้อน แย้งกลับมาอีกเรื่องต้องดูแลคนจนคนมีน้อยผมถามว่าถ้าทำทุกอย่างอย่างที่เราต้องการกันทั้งหมดเนี่ย มีคนได้ทั้งหมด แล้วประเทศชาติจะเอาเงินจากที่ไหนครับ ถ้าต้องช่วยว่าเอ๊ะเราจะเสนอแนะกันยังไงดีว่าเอ๊ะเราจะเสนอแนะกันยังไงจะทำยังไงกันให้มันมีรายได้ซึ่งรัฐบาลพยายามคิดผมไม่ได้คิดคนเดียวผมไม่เคยไปอนุมัติใครเป็นกรณีพิเศษเป็นการเสนอแผนงานโครงการขึ้นมาโดยผ่านการกลั่นกรองคณะกรรมการทุกระดับมีคณะกรรมการทุกคณะผมไม่เคยลงไปสั่ง ผมไม่เคยไปเรียกผลประโยชน์จากใคร ผมยืนยันได้ตรงนี้นะครับผมยืนหยัดด้วยคำตรงนี้ที่ผมอยู่มาได้เนี่ย นะ แต่โอเคครับผมก็รับฟังความเห็นของท่านท่านบอกว่า พร้อมจะถกเถียงกับผมผมไม่ไปเถียงกับท่าน ท่านใช้คำพูดแรงไปผมไม่ไปเถียงกับใครหรอกครับนะเพราะผมเถียงสู้ท่านไม่ได้อยู่แล้วเพราะท่านเป็นอาจารย์เก่าที่ปรึกษาโน่นนี่เยอะแยะผมดูประวัติท่านมาท่านก็เก่งของท่านนะครับที่ปรึกษาบริษัทใหญ่ที่ปรึกษาสถาบันโน้นสถาบันนี้ผมไม่เก่งเท่าท่านแต่ผมจริงใจกับ นะแล้วก็ผมจะพูดในสิ่งที่มันทำได้สิ่งที่มันเป็นวิสัยทัศน์ที่มันอาจจะถูกหรือไม่ถูกแต่ก็ต้องไปหาวิธีการทำถ้ามันไม่ได้ผมก็ปรับได้ตรงนี้ นั่นคือความ เรียกว่าเราก็ต้องมีมาตรการที่ถูกต้องในการดำเนินการไม่ใช่ว่านายกสั่งอย่างนี้ งกขออนุญาตใช้คำโง่ๆออกไปแล้วคนที่เหลือก็ต้องมาทำโง่ๆตามผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะผมก็พร้อมจะปรับแก้พร้อมจะยินดีรับข้อเสนอแต่ขอให้พูดจากันดีๆกว่านี้น่าจะดีกว่านะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยที่เราทำงบมาแล้วเนี่ยท่านจะลืมว่าเรามีงบประมาณอยู่หลายส่วนด้วยกันทั้งงบกลางงบ ส่วนราชการงบบูรณาการงบอะไรต่างๆที่ว่ามันทั้งหมดท่านรู้อยู่แล้ว ท่านต้องนึกถึงภาระของรัฐบาลว่าวันนี้ ดูแลคนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นการจัดสัดส่วนของตรงนี้มันต้องถูกต้องและเหมาะสม ท่านต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่เราดูแลประชาชนที่มีน้อยปีหนึ่งเท่าไหร่กี่แสนล้าน นะไม่ว่าจะประกันราคาไม่ว่าจะอะไรรายได้น้อยอะไรพวกนี้ ท่านต้องคำนึงถึงภาระตรงนี้ด้วยซึ่งประชาชนที่ท่านพูดมาน่ะ เขาเรียกร้องอยู่ แล้วผมเข้าใจเขา ผมพยายามอย่างยิ่งยวดจะทำให้ได้มากที่สุดแต่มันก็ต้องค่อยๆทยอยตามงบประมาณที่มีอยู่ในแต่ละปี งบประมาณในแต่ละส่วนวันนี้อย่าเอางบประมาณในเรื่องฟื้นฟูมาตี งบประมาณในเรื่องของงบประมาณปี64มันคนละงบกันมันมีงบประมาณที่สามารถจะไปสอดประสานได้ตรงโน้น นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เพื่อความเข้าใจนะครับเรื่องเรือดำน้ำท่านก็พูดมาหลายรอบแล้วไม่ว่าจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ท่านก็ขัดข้องมาทั้งหมด นะก็เราได้พูดถึงเหตุผลความจำเป็นไปแล้วเรือน้ำที่ว่าเนี่ยนะครับเขาดำได้เขากินน้ำไม่ลึกมากก็ดำได้น้ำลึกเขาก็ดำได้ นะ ไม่ใช่ รัฐบาลหรือว่ากระทรวงกลาโหมมันจะไปซื้อเรือดำน้ำที่มันดำไม่ได้ ผมว่า ทางเทคนิคเนี่ยมันทำได้หมดนะเพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรก็ตามมันต้องมีเหตุมีผลและมีความโปร่งใส นะ ในส่วนของถนนเนี่ยเราก็พยายามจะทำทั้งถนนใหม่ แก้ไขถนนเก่าและถนนที่มีปัญหาทั้งหมดที่ท่านกล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยต้องซ่อมมันสร้างมาตั้งแต่สมัยไหน มันสร้างสะสมมา500,000 กิโลเมตรมันสร้างมาตั้งเมื่อไหร่ก็ต้องหางบประมาณตรงนี้ไปดูแลตรงนี้แล้วก็ทำถนนใหม่ทำถนนที่มันทันสมัยมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่สามารถจะเสร็จได้ในปีเดียวหรือ2 ปีหรือ3 ปีหรอกครับก็เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ระยะยาวที่ทำไปนั้นงบประมาณที่ออกมาให้ส่วนราชการเป็นงบประมาณในเรื่องของการ ทำหน้าที่ตามพันธกิจภารกิจโดยตรงของเขา นะส่วนใดที่ต้องไปบูรณาการกับหน่วยงานอื่นมันก็มีโครงการอย่างนั้นออกไป แต่ก่อนมันไม่มีแบบนี้หรอกครับก็เราก็เริ่มมาไงก็ทยอยบริการมามันไม่ทันใจท่านหรอกครับ ไม่ทันใจที่จะเปลี่ยนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราได้ไม่ทันใจหรอกครับ ถ้าท่านจะรื้อทั้งหมด รื้อระเบียบบริหารการแผ่นดินทั้งหมด มันยังทำไม่ได้ตอนนี้หรอกครับ นะก็ยินดีครับกับการที่ท่านกล่าวว่าท่านได้เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของท่านแล้วนะครับขอบคุณนะครับคำพูดเสียดสีต่างๆผมว่า ไม่ถือสานะครับผมถือว่าผมอาวุโสกับท่านขอบคุณนะครับในคำแนะนำมันเป็นประโยชน์และก็ที่ไม่เป็นประโยชน์ด้วยนะครับก็ฝากประชาชนช่วยแยกแยะด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณ ขอโทษท่านสมาชิกอื่นๆด้วยนะครับที่ต้องฟังเรื่องแบบนี้นะผมไม่อยากจะพูดแบบนี้นะแต่ผมไม่ได้โมโหใครเลยนะผมยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา ขอบคุณครับ